ชมบรรยากาศเช้าใส่บาตรกันนะคะ ตั้งขากล้องไม่ทัน อ๋อกล้องอาจจะสั่นหน่อยนึงนะคะ อาจจะสั่นนิดนึง ใส่ขากล้องไม่ทันค่ะ พระมาก่อนนะคะ มาแม่คุณท้องเต้า ห้าทัดห้ารูป
รอท่านกลับมา
อ๋อ รอตอนกลับมานะ
สวัสดีครับปลาทอง Channel นะครับ พี่น้องตอนนี้พระมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอกลับ พระมานะครับ
สวัสดีค่ะ มา ใส่บาตรรับพรด้วยกันนะคะ พี่เฟื่องนะคะป้าแตน แม่สิริหวัง ตาชานมาแล้วนะคะ อ๋อภาพอาจจะสั่นไหวนิดนึงนะคะหนูนาใส่ขากล้องไม่ทันนะคะ ใส่กล้องไลฟ์สด ป้าแตนใส่บาตร บรรยากาศป้าแตนใส่บาตรค่ะ ชุดน้ำนะคะ นม ขนม พระมาห้ารูปด้วยกันนะคะ น้ำนมขนมมาม่านะคะ ตาชาญก็ขับรถอิ่มบุญตามเช่นเดิม
งามดีขาวดี ขาวดี ไม่ได้แต่งนะ